อนงก่อนอนงมันยังไงชาติไหนมันยากสุดมันแบบชาติไหนมันเป็นอะไรบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
เอ่อแต่ละชาติมีความยากที่แตกต่างกันค่ะ คือใน part ที่เป็นชาติบางระกำหรือชาติที่เราต้องแบบว่าเอ่อ น้าเสียงเป็นเป็นเพลงหน่อยได้ไหมคะเสียง
กระซาวกระซาว
มันบิ้วมันบิ้วบิ้วบิ้ว
อาสาวอาสาว
ไม่ในเรื่องมีธีมนี้มั้ยมีธีมนี้มั้ยมีมั้ย
ตีนี้เหรอคะตีไหนนี้เหรอคะ
ใช่ใช่
มีค่ะ เราจะได้เซิร์ฟกันเลย มีเป็นแบบหมอลำหมอลำมีครูหมอลำมาร้องให้เราฟัง
ไม่ใช่
มันมีเหรอ
มีเป็นปอบด้วยเหรอเป็นปอบแล้วเป็น
มีมีจริงมีครูหมอลำจริง
มีจริง
ซอมบี้
อ๋อเหรอ
ชาวไทยรำเก่งมาก
ครูหมอลำจริง
เป็นฟอนต์ได้ห้าเลยเหรอ
เออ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 
เป็นอีสานประยุกต์
มีปอบด้วยเป็นปอบเป็นซอมบี้
มี เราพูดได้จะปอบ
ซอมบี้
เป็นเป็นเป็นปอบด้วย แล้วก็เป็นนักรบด้วย แล้วก็มีชาติเด็กด้วยค่ะเด็กๆเล่นกันน่ารักมาก ทุกอย่างมันมีความยากก็คืออะชาติที่เป็น ผีปอบก็ต้องพูดภาษาอีสานเป็นเชิงลึกอีสานแบบลึกเลย พูดยากมากเพราะว่าเราก็จะพูดแบบอีสานสมัยใหม่เนาะที่จะแบบติดกลางหน่อยอีสานหน่อย แต่อันนี้คือแบบลึกเลยแบบ คำที่เฉพาะเจาะจงเท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วน part ที่เป็น คิวบูก็ยากทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าต้องเริ่มต้นกันใหม่ ต้องเริ่มเรียนรู้กันใหม่ สร้างแผลใหม่ อะไรใหม่ๆค่ะ
เธอตีหัวพี่จีจริงไหม ตั้งใจไหมอันนั้นอะ
เน้นๆเลย เพราะว่าเราทีมงานบอกแล้วว่าทีทีเดียวนะลูกทีเดียวทีเดียว แต่ล่อไปกี่ครั้ง ห้าหกครั้ง
นับไม่ถ้วน
ก็
พี่เจี๊ยบพอแล้วก่อน
เสียง เสียงที่อยู่ในในในจอค่ะ เป็นเสียงจริง
อ๋อ เลยเหรอ
เป็นเสียงจริงไม่ได้ทำขึ้นมา
เออ
เลือดที่เห็น
เลือดเลือดเลือดหลอกเลือดหลอก
อ๋อเลือดหลอกเลือดหลอก
ซาวไม่ต้องแค่ดันบาน
อ่า
ใช่ ค่ะ
อ่ะ